ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ภาคเกษตรกรรมไทยเองก็ต้องปรับตัวไม่แพ้ภาคส่วนอื่นๆ หากแต่ความหวังใหม่ของภาคการเกษตร กลับไม่ได้อยู่ที่เครื่องจักรกลอัจฉริยะ หรือระบบไล่แปลงอัตโนมัติ หากแต่อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ ที่เลือกจะกลับคืนสู่ผืนดิน กรมส่งเสริมการเกษตรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเกษตรกรรุ่นใหม่ ในฐานะกำลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนการเกษตรของประเทศ ให้เดินหน้าไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน จึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ชาญฉลาด โครงการ Young Smart Farmer ไม่ได้มุ่งเพียงพัฒนาอาชีพให้แก่เกษตรกรรุ่นใหม่ แต่ยังสร้างเครือข่ายให้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ร่วมกันวางแผนธุรกิจ การสร้างองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และการบริหารจัดการธุรกิจเกษตรอย่างครบวงจร เกษตรกรรุ่นใหม่จะต้องสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ตลอดจนเป็นผู้นำด้านการเกษตรในชุมชน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และสามารถเชื่อมโยงเครือข่าย ความร่วมมือในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศอีกด้วย สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี จึงไม่ได้เป็นแค่หน่วยงานราชการที่ให้แค่คำปรึกษา แต่คือผู้จุดประกายให้กับคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักการเกษตร ที่กล้าลงมือทำจริง บนเส้นทางแห่งความพอเพียงและยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะผลักดันให้จังหวัดเพชรบุรี กลายเป็นเมืองอาหารปลอดภัย และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่มีชื่อเสียง เป็นหน่วยงานที่เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการ Young Smart Farmer อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการลงพื้นที่จัดอบรม ถ่ายทอดความรู้ และเปิดโอกาสให้แก่เกษตรกรรุ่นใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนธุรกิจ การตลาดเกษตรสมัยใหม่ ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการ
กรมส่งเสริมเกษตรเนี่ยได้สร้างคนรุ่นใหม่มาประมาณสัก 12-13 ปีแล้ว มีคนรุ่นใหม่เนี่ยประมาณสัก300กว่าคนเกือบ400นะครับพี่เองคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้มีเรื่องขององค์ความรู้ในภาคเกษตรตั้งแต่เดิมเราสร้างการสืบสานรักษาให้พี่น้องยังสามารถได้รักอาชีพเกษตรคือสร้างเครือข่ายน้องมาร่วมแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะครับคนรุ่นใหม่คิดเนี่ย มาต่อยอดจากพ่อแม่จากคนรุ่นเก่าประเด็นเนี้ย
จังหวัดเพชรบุรีคือหนึ่งในพื้นที่ที่โครงการ Young Smart Farmer ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ครอบคลุม 5 อำเภอ กระจายบทบาทและความเชี่ยวชาญหลากหลายด้าน ที่อำเภอชะอำ ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมการแปรรูปกล้วยหอมทอง และสินค้าเกษตร เป็นศูนย์ที่ก่อตั้งขึ้นจากความตั้งใจของดร.ปณิดา มูลนานัท Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบุรี รุ่นปี 2562 ศูนย์แห่งนี้ดำเนินงานภายใต้แนวคิด Zero Waste หรือไม่มีของเหลือทิ้ง โดยมีกล้วยหอมทองเป็นศูนย์กลางของกระบวนการการแปรรูปที่หลากหลาย ทั้งผลกล้วยสุกที่นำมาแปรรูปเป็นสินค้าบริโภค เปลือกกล้วยนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิว น้ำที่อยู่ในลำต้นกล้วย ถูกสกัดและพัฒนาเป็นเครื่องสำอาง ลำต้นของกล้วยที่นำเส้นใยมาทอเป็นผืนผ้า เสื้อผ้า กระเป๋า ผ้าคลุมไหล่และหมวก โดยทุกส่วนของกล้วยหอมทองสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้ ที่อำเภอท่ายาง สวนเพชรเกาะอินทรีวิถีไทย เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ด้านเกษตรอินทรีย์และท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์วิถีไทย มีนายสายัน สิทธิโชคธรรม ประธาน Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบุรี รุ่นปี 2563 ที่ได้ใช้พื้นที่กว่า 20 ไร่ในสวนเพชร ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยพืชผักกว่า 200 ชนิด ทุกต้น ทุกแปลง ล้วนปลูกอย่างใส่ใจต่อดิน น้ำ คน และสิ่งแวดล้อม แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ แนวคิดอินทรีย์วิถีไทย ที่หลอมรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 สวนเพชรไม่ได้แค่ปลูกพืชเพื่อขาย แต่ปลูกคนรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ในพื้นที่อำเภอหนองยะปล่อง ซันพายฟาร์ม เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ด้านการบริหารจัดการฟาร์ม เป็นแปลงทดลองทางการเกษตรของจริง ที่นี่ไม่ใช่ฟาร์มเพื่อโชว์หรือจัดแสดง แต่คือแหล่งเรียนรู้ที่เปิดให้ผู้สนใจได้ลองทำจริง คุณพรเทพ เรืองอำพันธ์ Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบุรี รุ่นปี 2566 เริ่มต้นด้วยแนวคิดเรียบง่าย มีน้อยก็เริ่มน้อย แต่เขาค่อยๆ เติบโตด้วยการศึกษา ลงมือทำ และไม่หยุดพัฒนา ฟาร์มของเขาผสมทั้งเกษตรอินทรีย์ smart farm และการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน ทุกองค์ประกอบในฟาร์มเชื่อมโยงและเกื้อกูลกัน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ให้ผู้มาเรียนรู้ได้ต่อยอด ที่อำเภอเมืองเพชรบุรี ศูนย์ Lucky Farm Stay ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลช่องสแก อำเภอเมืองเพชรบุรี ของนางสาวนรัตอิง ทรงกำพล Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบุรี รุ่นปี 2561 เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ด้านการทำเกษตรผสมผสาน และเกษตรเชิงท่องเที่ยว คือตัวอย่างของการเริ่มต้นจากการใช้พื้นที่รกร้าง กลายเป็นแปลงผักปลอดสาร ปลูกผักไว้กินเองในครัวเรือน และส่งต่อสู่ตลาดชุมชน ตลาดออนไลน์ และเครือข่าย Young Smart Farmer ส่วนนี้ไม่ได้มีแค่ผลผลิต แต่คือพื้นที่ท่องเที่ยวเกษตรที่เชื่อมโยงผู้บริโภคกับแหล่งผลิตอย่างใกล้ชิด และสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องให้กับชุมชน ส่วนที่อำเภอบ้านลาดเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ด้านเกษตรอินทรีย์ โดยมีนายปราโมทคลังแก้ว Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบุรี รุ่นปี 2563 ทำอาชีพเกษตรกรมา 5 ปี ได้ประสบการณ์จากปราชญ์ชุมชน และการลงมือทำด้วยตนเองอย่างมุ่งมั่น ทุ่มเท และมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าในวิถีเกษตรอินทรีย์ จึงได้พัฒนาพื้นที่ทำเกษตรของตนเอง ให้พร้อมสำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลากหลายมิติ หลากหลายความสนใจ พร้อมเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ศึกษาหาความรู้ จึงเกิดเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ด้านเกษตรอินทรีย์ขึ้นมา
มีเป้าหมายชัดเจน สิ่งที่ผมต้องการจาก Young Smart Farmer ก็คือ ผมมาหาโอกาสมาหาเพื่อน แล้วสิ่งที่ผมได้ไปก็คือ ผมได้เพื่อนหลากหลาย อาชีพหลากหลายประสบการณ์หลากหลายเพศหลากหลายวัยเลย แล้วก็เพื่อนเหล่านั้นแหละ เติมเต็มโอกาสให้กับผมครับ
เป็น community เป็นสังคมเกษตรที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนก็หวังดีต่อกัน แล้วก็มีข้อมูลดีๆก็แชร์กันนะครับ
เราได้องค์ความรู้นะคะ เราก็ได้เครือข่ายนะคะ เครือข่ายนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะ
แต่ถ้าเรามีเพื่อนค่ะ ช่วยคิดช่วยทำนะคะ แล้วก็ไปด้วยกันน่ะมันก็จะทำให้งานเราสำเร็จและตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ
กลุ่ม Young Smart Farmer เพชรบุรีมีดีกว่าที่คิดครับ ก็อยากจะเชิญมาอยู่ด้วยกัน มาสร้างเป็นเครือข่ายด้วยกันนะครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ได้รับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ของจังหวัดเพชรบุรี โครงการพัฒนาภาคเกษตร สู่ความมั่งคั่ง ยั่งยืน ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี กิจกรรมหลัก พัฒนาศักยภาพ Young Smart Farmer ประกอบด้วยการจัดเวทีสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ถ่ายทอดความรู้และวิเคราะห์ศักยภาพตนเอง เวทีเชื่อมโยงเครือข่าย ระดับจังหวัดเพชรบุรี ถอดองค์ความรู้ Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบุรี ศึกษาดูงาน พัฒนาศักยภาพ ณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดนิทรรศการ ณ ศูนย์การค้าในจังหวัดเพชรบุรี
วันนี้เรายกสินค้าของเกษตรกรคนรุ่นใหม่ ที่ผลิตโดยใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีนะครับใช้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเครือข่ายตั้ง8อำเภอ มารวมที่บิ๊กซีเพชรบุรีครับสินค้าดีมีคุณภาพที่ผลิตโดยคนรุ่นใหม่นะครับ
และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะแรงศรัทธาและพลังแห่งการผลักดันของสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีที่ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงให้คำปรึกษา แต่เป็นผู้จุดประกายให้คนรุ่นใหม่กล้าคิด กล้าทำและกล้าเปลี่ยนแปลงที่เลือกกลับมาทำการเกษตรอย่างมีเป้าหมาย เพราะอนาคตของแผ่นดินอยู่ในมือของผู้กล้าที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างชาญฉลาดและยั่งยืน
YSF เพชรบุรี